สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขายปลาตอบแทนลุงป้า ล่าสุดน้องเคอิโงะไม่เหลือภาพเด็กหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่น ภาพล่าสุดน้องเคอิโงะแทบไม่เชื่อสายตาไม่เหลือภาพเด็กหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่น จำได้ไหมเคอิโงะซาโตะเด็กชายลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นชาวพิจิตรที่เคยเป็นข่าวโด่งดังมากเมื่อสิบกว่าปีก่อน ตอนนั้นน้องถือรูปถ่ายตามหาพ่อชาวญี่ปุ่นที่พลัดพรากกัน จนได้พบกันในที่สุด และวันนี้ทุกคนเรียกเขาว่าซากุระ เพราะมากับชีวิตใหม่พร้อมกับลุคใหม่ที่สวยละมุนมาก ปัจจุบันซากุระซาโตะอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้ว ลืมลุคเก่าๆไปเลย เพราะน้องสวยและโตขึ้นมาก ยังคงเป็นขวัญใจชาวโซเชียลอยู่ มีผู้ติดตามบน ติ๊กต็อก ในชื่อซากุระ เอ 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 หนึ่ง กว่า เก้าหมื่น คน เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง เคอิโงะได้คว้าตำแหน่งดาวเทียม คณะสาธารณสุขศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนเรศวร และเมื่อสองปีก่อนน้องซากุระได้แจ้งเกิดอีกครั้ง เนื่องจากไปออกรายการ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัย ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เผยได้รายการว่าชื่อซากุระนี้มีความหมาย หมายถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ น้องอยากมีความฝัน อยากทำงานรับราชการ คนส่วนใหญ่จะจำภาพเดิมที่เป็นเด็กชายตามหาพ่อ แต่ตอนนี้โตแล้วมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ก็อยากให้คนจำภาพของตัวเองใหม่ที่ชื่อซากุระ เห็นสวยๆแบบนี้น้องซากุระก็ไม่เคยปิดบังเลยว่าสวยหวานขึ้น มีแฟนคลับมาถามใน ติ๊กต็อก ซากุระก็ตอบชัดว่าทำอะไรมา จนสุดท้ายได้ลุคสุดปังที่ลืมลุคเก่าในวันวานไปเลยจากข่าวโด่งดัง เมื่อปี สองห้าห้าสอง น้องเคอิโงะซาโตะเด็กชาวพิจิตร ถือภาพประกาศตามหาพ่อชาวญี่ปุ่น จนสุดท้ายทั้งคู่ได้พบกันจริงๆ จนเวลาผ่านไปเกือบสิบปีหลายคน อาจจะลืมเรื่องราวของเด็กคนนี้ไป งานนี้เลยขอพาไปดูความน่ารักของน้องซากุระหรือน้องเคอิโงะ ว่าตอนนี้ความน่ารักเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน โดยน้องเคอิโงะได้ขับร้องเพลงดัง เด็กชายลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น วัยเก้าขวบ ที่ออกมาตามหาพ่อบังเกิดเกล้าชาวแดนอุทิศอุทัย เขายังคงอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หกแปดหก ถนนศรีมาลา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นบ้านพักหลังเดิมที่เคอิโงะพักอยู่กับนางปัทมาและนายบัญญัติจตุพิษ สองสามีภรรยาที่เป็นป้าและลุง หนุ่มน้อยเคอิโงะบอกว่าเขายังขายอาหารปลา ขายปลาและนก ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาสักการะหลวงพ่อเพชร อำเภอเมืองพิจิตรเหมือนที่เคยทำมา ตั้งแต่ก่อนการประกาศตามหาพ่อชาวญี่ปุ่น เคอิโงะเล่าต่อว่าสำหรับการติดต่อคัตสึมิซาโตะ พ่อชาวญี่ปุ่นนั้นก็ติดต่อกันเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง โดยผู้เป็นพ่อจะโทรศัพท์มาหา ก็มีถามไถ่เรื่องผลการเรียนบ้าง และให้ตั้งใจเรียนหนังสือ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ